ต้มจืดวันนี้ทำเป็นเมนูเพื่อสุขภาพค่ะ ปรุงน้ำซุปด้วยซุปคนอร์ก้อนค่ะ แล้วก็น้ำปลา ใครอยากใส่ ซีอิ๊วขาวก็ใส่ได้ค่ะ
ต้มจืดใส่ลูกชิ้นหมูอย่างเดียวนะคะ ไม่เอาหมู เพราะว่าไม่เอามัน วันนี้ งดหมู ใส่ลูกชิ้นหมูอย่างเดียว และเป็นหมูอย่างดีด้วย ลูกชิ้นอย่างดีด้วย ลูกชิ้นเจ้านี้อร่อย ใส่ข้าวโพดอ่อน เห็ดหอม เห็ดหอมสดค่ะ ต้มจืดเน้นสุขภาพ ดีต่อคนป่วยด้วยค่ะ ถ้าใครป่วย ต้มแบบนี้ แล้วก็ใส่เต้าหู้ไข่ เต้าหู้เหลือง เสียงปั๊มน้ำคอนโดค่ะ เวลาเขาเปิดแล้วมันดัง จะมีเสียงรบกวนหน่อย มันจะหวานข้าวโพดอ่อนนะคะเนี่ย ต้มจืด หวานข้าวโพดอ่อน หอมเห็ดหอม ใช้เห็ดหอมสด เนี่ย ใส่ลูกชิ้นหมูอย่างเดียว เพราะว่าเราไม่เอามัน งดหมูค่ะ กินหมูหลายหลายวันแล้ว วันนี้ก็เลยใส่ลูกชิ้นหมูแค่นั้นเอง แล้วลูกชิ้นหมูนี้แป้งไม่เยอะนะคะ อร่อย เสียงปั๊มน้ำคอนโดรบกวนเสียงดัง เต้าหู้นี้ใส่ทีหลังค่ะ เพราะว่าถ้าใส่พร้อมกันไปเลยมันจะเละ ปิดท้ายด้วยผักชีต้นหอมค่ะ ต้มจืดมันต้องโรยด้วยพริกไทย ปิดท้ายอีกรอบหนึ่งค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว ต้มจืดทำกินง่ายๆ ค่ะก็จะจบคลิปไว้แค่นี้แหละค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตาม ใครอยากกินเอาไปทำกินนะคะ เป็นต้มจืดสุขภาพ เราไม่ใส่หมู เราเน้นที่เป็นผักที่เราเครื่องแกงเราค่ะ เราใส่แต่ลูกชิ้นเห็ดหอมเห็ด แล้วก็มีข้าวโพดอ่อนค่ะ เอาความหวาน เป็นน้ำซุปสดร้อนๆค่ะ อร่อยค่ะ จบคลิปแค่นี้ละค่ะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ